ครับ
บ่ฮู้นำก็บ่ ก็จังว่าคัน เฮาบ่ฮู้บ่นึกบ่ฝันว่ามันสิระเบิดระบาดอิหยังน่ะ
ติดต่อ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ไปกินก๋วยเตี๋ยว เอ่อที่เก่าแก่ที่สุดนะครับ ผมกินตั้งแต่อยู่สมัยอยู่ม สาม นะครับ นี่ผ่านมาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ซึ่งอยู่บ้านห้วยไค้นั่นเอง เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับไป เดินไปกันครับ เก่าแก่ที่สุดเลยนะครับ ผมกินตั้งแต่อยู่สมัยม สาม นะครับ นี่ก็ผ่านมา เกือบยี่สิบปีแล้วนะครับ ยังเปิดอยู่ นี่ครับผม ร้านก๋วยเตี๋ยวมอกม้วน ก๋วยเตี๋ยวขายไหมครับ นี่ครับมาถึงแล้วนี่ ร้านมอกม้วนโภชนานะครับ เป็นร้านเก่าแก่ผมกินตั้งแต่อยู่ม สาม นะครับ ผ่านมาตั้งยี่สิบกว่าปีก็ยังขายอยู่นะครับ นี่นี่นี่
ขายราคาเท่าเดิมค่ะ
ครับผมราคาเท่าเดิมนี่ครับใส่ลงไป อยู่บ้านห้วยไค้นะครับ ร้านนี้ <laughs> หมู่เก้าครับผม นะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับใส่ลงไปนี่มาแล้วมาแล้ว
หมูหมักกับลูกชิ้นเนาะ
เนี่ยครับหมูหมักลูกชิ้นนะครับอะไรเยอะแยะมากมายครับผม มาได้เลยมาได้เลย ครับผม
ครับ ฮะ
<laughs> นี่ครับ
กินอะไร
นี่ครับ
นาวาชอบกินมาม่าไม่ใช่เหรอเนี่ย
<laughs>
จะกินอะไรเดี๋ยวนี้
นี่ครับใส่ฟืนลงไป นี่ครับใส่ลงไป
นาวาจะกินอะไร คนเก่งอ่ะ ฮะ
อันนี้ขายขายอาหารตามสั่งพร้อมบ่ครับ
ครับอาหารตามสั่ง
เห็นไหมครับ
ยามมื้อเช้าวันจันทร์ถึงวัน
เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูมาดูเมนูครับ
ศุกร์ขาย
นี่
ขายข้าวมันไก่ขาวไข่หมูแดง
รับทำข้าวกล่อง อ่านี่นี่นี่ครับ เมนูเมนู นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่เย็นตาโฟ ไข่ดาวอาหารตามสั่งสามสิบบาทก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับ เยอะแยะ อ่า ร้านมอกม้วนโภชนาเป็นมาครับเป็นมา <laughs> นี่ครับมาแล้วมาแล้วครับ
อ้าวนาวาจะกินอะไรกินเหมือนพ่อไหมครับ
มานาบามาเป็นเพื่อน
อ๋อนาวาเขาไม่อยาก
<laughs> ครับผมนี่นี่มาแล้วครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆกินมามามา
เลย
กินนะครับ มาแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวมอกม้วนครับผมกิน อือหือ ครับผม รสชาติเหมือนเดิม เหมือนประมาณยี่สิบปีที่แล้ว ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อืม
แต่ก่อนนะคันว่าพื้นรถป้าตักกระดูกไว้
ครับผม
มันมันกับฟังมันยากกันเนี่ยเนี่ย
อืม
ลงรถพยาบาลแล้วตักกระดูกคนละข้างกัน
<laughs>
กันเองกัน เดี๋ยวละสิบบาท โอ้
นะครับ
แต่ถ้ารู้ไหนนะของใหญ่ เขาจะเขียน
โอ้ก็อาชีพเขาอาชีพไผอาชีพมันอยู่แล้ว อันนี้ก็อาชีพก่อสร้างยังบ่เซา
ยังแซ่บคือเก่า ยี่สิบปียังไงก็ยี่สิบปีเหมือนเดิม
แต่ว่าแต่ว่าผมมีลูกสองคนแล้ว
อืม
จนลูกจนลูกว่าเป็นอัน
อืม
ตัวแทนอีกแล้ว
ผม
ลูกก็สิใหญ่แล้ว
ลูกก็มากินก๋วยเตี๋ยวตัวแทน
อย่าลืมนะครับ บ้านห้วยไข่เฮาอุดหนุนหมอกม่วนนะครับ ฝากมาอุดหนุนได้ เป็นร้านที่อร่อยที่สุด นะครับ ในห้วยไข่นี่ ผมไม่ได้บอกว่าอย่างนี้อีหลีอีหลี
มันยูทูบมันบ่
ครับผม
วัยรุ่นเดี๋ยวนี้ก็วัยรุ่นมานี่คือเก่าเบิดเนี่ย
อาหารตามสั่งก็มีเดี๋ยว
โมแกงโมใหม่
ปลาเป็นพัดแล้วเดี๋ยวผมจะให้เบื้องหน้าร้านนะครับง่าย
ว้ามัน
โอ้บ่ฮู้บ่นึกว่าฝันว่ามันสิระเบิดระบาดอิหยังล่ะ
ปิดต่อ
ผู้ใดเอาอันผักบุ้งมาให้
ครับมีมีลูกค้ามาแล้วนี่นี่โอ้โหลูกค้าขาประจำครับ นี่ครับผมกับกับ
เที่ยวฉันมาบ่ล่ะ
หมอกม้วนนะครับ อันนี้อาหารตามสั่งนะครับคอยดูกันนะครับ ผม ครับใส่จานละครับ
จักซื้อใส่กล่องเอาแต่
นี่คือหน้าตาของอาหารตามสั่งนะครับ
นี่น้ำซุปจ้า
พร้อมด้วยน้ำซุปครับผมปะโทนี่ครับ
เอาว่าแล้วก็ยาก็สิบอก
สามสิบบาท อือหือน่ากินครับผม ร้านมองมวนนะครับ เด้อเจ้าของร้านครับผมหน้าตาไม่เคยเปลี่ยนครับยี่สิบกว่าปีก็คือเก่าครับผม ครับผมร้านมองมวนนะครับ ผม
เอายังตายหูเมียอยู่ติวัน
มี มีลูกค้ามาแล้วครับ ลูกค้ามาอีกแล้ว ลูกค้ามาอีกแล้วครับ ลูกค้ามาอีกแล้วอ่านี่ครับ ผมขายดีอีดีครับร้านมองมวนครับผม โอเคครับ ผมเรียบร้อยแล้วครับ กินก๋วยเตี๋ยวร้านมอกม่วนโภชนานะครับ แนะนำเลยนะครับ อยู่ข้างๆตลาดนัดบ้านห้วยไข่ครับผม อ่ารสชาติยังคือเก่าครับ เปิดมายี่สิบกว่าปีแล้วครับผมตั้งแต่สมัยผมอยู่ม .สาม <laughs> จนฮอดเท่าซุมื้อนี้ยังเปิดอยู่นะครับ ครับผม <laughs> นี่ครับเจ้าของร้านยังอยู่คือเก่าครับ แข็งแรงดีครับผม ใจดีพร้อมครับผม ครับ สวัสดีนะครับ เด้อ